ทีนี้ไปอีกหนึ่งเรื่องเอาใจน้องๆ หนูๆ กันบ้างนะคะ เชื่อได้ว่าหลายๆ คนคงชื่นชอบตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ ล่าสุดมีเรื่องราวของบาร์บี้มาฝากกันนะคะ บริษัทผลิตบาร์บี้อย่างแมทเทลค่ะ ตอนนี้เขาได้ออกคอลเลกชันใหม่ของบาร์บี้มาแล้ว ซึ่งเป้าหมายการออกคอลเลกชันนี้ก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้เด็กๆ นั้นตามหาความฝัน แล้วก็ค้นหาอาชีพที่ตัวเองรักในอนาคตแหละค่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นที่ออกมาล่าสุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ของบาร์บี้ที่ผลิตให้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับนักกีฬายิมนาสติก เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก อย่างนางสาวแกบบี ดักลาส ซึ่งก็แต่งกายด้วยชุดกีฬาลายธงชาติสหรัฐอเมริกาน่ารักเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการคลุมด้วยชุดวอร์มของไนกี้ด้วย
Rocking the wedges on the beach love.
ด้านคุณดักลาสก็ได้พูดถึงความรู้สึกนะคะบอกว่าเธอไม่เคยคิดมาก่อน
So exciting. It's just so amazing.
ว่าจะมาถึงจุดที่ผู้คนต่างเห็นเธอเป็นแบบ
And I don't know, I'm just speechless.
อย่างซึ่งเรื่องนี้สำหรับเธอแล้วเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์
I'm still like trying to process this.
มากๆเลยแหละค่ะ นางสาวดักลาสก็เป็นนักกีฬาหญิงผิวสีคนแรก ที่ชนะการแข่งขันยิมนาสติกประเภทคะแนนรวมรายบุคคล ในการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงลอนดอนของอังกฤษ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ตอนนั้นเธอมีอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นค่ะ และในปีนี้ดักลาสก็เป็นหนึ่งในนักกีฬายิมนาสติกของอเมริกาที่จะไปล่าเหรียญทองโอลิมปิกที่กำลังจะจัดการแข่งขันขึ้นในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ที่ประเทศบราซิลด้วยเลยค่ะ